สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพี่แอนก็จะมารีวิวเจ้าตัวเครื่อง Zhenmi เครื่องนึ่งนะครับ สามารถอันนี้ก็เป็นตัวเครื่องที่สามารถพับได้นะครับ ก็ หน้าตาสวยงามหรูหรามากเลยครับ แล้วก็ใครเนี่ยที่สนใจเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่ใต้ลิงก์ด้านล่างเลย YouTube ผมนะครับ แอน Market ก็ เดี๋ยวเราไปดูสาธิตกันเลยดีกว่าครับว่าวันนี้เราจะเอากุ้งแม่น้ำนะครับ มาทำมานึ่งนะครับ ว่าหน้าตาออกมาจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราก็จะมา นึ่งผักแล้วก็นึ่งเป็นกุ้งแม่น้ำนะครับ อันนี้ก็ เรียงได้เลยนะครับ อันนี้ก็ใครจะเรียงไว้ผักไว้บนหรือว่าผักไว้ล่างก็ได้นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดคราวหน้าเนี่ยผมจะผักไว้ข้างบนนะครับ เพราะว่าครั้งเนี้ยผมเอาผักไว้ข้างล่างแล้วตัวมันกุ้งเนี่ยไหลลงมาโดนผักนะครับ เราจะตั้งเวลานะครับ อันนี้ตั้งประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดกุ้งตัวใหญ่มากเนี่ยอาจจะใช้เวลามากกว่านี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นช่องเติมน้ำนะครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะครับ ให้ประมาณครึ่งหนึ่งก็กำลังดีครับ ถือว่าเป็นเครื่องที่ดีไซน์สวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายแล้วก็ปลอดภัยครับ อันนี้เราก็ หลังจากเปิดเครื่องนะครับ แค่ประมาณแค่สิบวินาทีนะครับ ตัวชั้นล่างเนี่ยก็จะเริ่มมีไอน้ำออกมา แล้วก็เริ่มแบบจะมองไม่เห็นแล้วนะครับ แต่แป๊บเดียวเนี่ยตัวไอน้ำเนี่ยก็จะเต็มทั้งสามชั้น แล้วก็ทำให้ เมนูของเรานะครับ เสร็จสมบูรณ์ครับ ใครจะนึ่งซาลาเปาต้มไข่หรือว่านึ่งขนมจีบ ทำขนมก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบเป็นเป็นหม้อนึ่งนะครับ ที่ สามารถมองเห็นด้านในได้สวยงาม อันนี้ตัวกุ้งกับผักเนี่ยวันนี้ผมก็ไปซื้อที่แมคโครมานะครับ มีแมคโครมาเปิดแถวบ้านก็ ของกินเยอะมากเลยครับ ก็เลยเจอกุ้งนะครับ แล้วก็เจอพวกผักเนี่ย เราก็เลยแบบซื้อมาทำกัน นี่ก็ถือว่าแบบว่า สะดวกนะครับ แล้วก็ ใช้งานง่ายมาก ตัวเครื่องนะครับ เมื่อถึงเวลาแล้วตัวเครื่องจะตัดอัตโนมัตินะครับ ก็คือเราตั้งเวลาไปได้เลย แล้วก็ การทำความสะอาดก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ก็คือ ตัวเครื่องเนี่ย สามารถแกะออกมาแล้วก็ล้างแล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้แบบว่าหมดจดนะครับ แบบไม่มีซอกนู้นซอกนี้ก็คือ ใช้งานง่ายมากครับ สามารถต้มไข่ก็ได้นะครับ อันนี้ กุ้งของเรานะครับ เมื่อสุกแล้วก็จะเปลี่ยนสีนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ เราจะนึ่งไปเรื่อยๆจนกุ้งของเราเนี่ยเปลี่ยนสีเป็นสีแดง ตัวน้ำเนี่ยแทบไม่ลดลงเลยนะครับ ก็คือ สามารถแบบนึ่งต่อได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ มาดูกันว่าใช้ได้หรือยังนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมา สิบห้า นาที แต่ว่าตัวกุ้งของเราเนี่ยยังไม่สุกดีเราอาจจะเพิ่มเวลาให้ครบ ยี่สิบ นาทีนะครับ อันนี้ก็ครบเวลานะครับ แบบกลิ่นหอมกุ้งออกมาเลยครับ คือหอมฟุ้งไปทั่วห้องนะครับ แล้วก็หน้าตาเนี่ยน่าทานมากเลย คือแบบว่าสามารถโชว์หน้าร้านได้เลยนะครับ ว่าแบบนึ่งมาใหม่ๆเลย กุ้งนึ่ง กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยก็รสชาติเด็ดมากๆเลยครับ เราจะมาดูชั้นต่อไปกันนะครับ อันนี้ก็เป็นกุ้งสองชั้น แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นผัก หน้าตาน่ากินมากเลยนะครับ แบบหิวแล้วนะครับ ตอนนี้สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็สามารถมาเช็คได้นะครับ มีทั้งสินค้าเป็น พรีออเดอร์ แล้วก็เป็นพร้อมส่งนะครับ ใต้ลิงก์ด้านล่างเลย ขอบคุณมากครับ